ชุดลูกฟาร์ม
ของเขามันต้องเขียนไข่ด้วยเด็กเบียร์
สอมีสุวรรณนะครับ ได้
คนละพ่อกัน
สิบเอ็ด ตัวครับ ช่วงนี้น้ำท่วม ก็เลยอนุบาลลูกไก่แบบพื้นที่จำกัดหน่อยครับ ใช้หลอดไฟกก แทนแม่ไก่นะครับ แต่ตัวนี้ผมกลัวมัน จะร้อนเกิน ผมเลย ใส่ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิด้วย ผมตั้งที่ สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบเจ็ด ไฟก็จะตัด เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลครับ งานเยอะ กลัวแบบ เปิดไฟทิ้งไว้จนไก่ ร้อนจน ช็อกตายอ่ะ ฝากติดตามด้วยครับ